คลินิกบัตรทอง เมื่ออายุมากขึ้นปัญหาสุขภาพตาก็มักจะเกิดขึ้นได้ง่ายนะคะ อย่างกรณีของคุณลุงชูชาติที่มีปัญหาต้อกระจกค่ะ
ผมเป็นโรคต้อกระจก อยากผ่าตัดจะใช้สิทธิ์บัตรทองได้ไหมครับ
การรักษาโรคต้อกระจกด้วยการผ่าตัดเปลี่ยนเลนส์แก้วตาสามารถทำได้ค่ะ โดยใช้บริการได้ที่สถานพยาบาลที่ระบุในบัตรทอง และเสียค่าธรรมเนียมในการรักษาครั้งละ สามสิบ บาทเท่านั้น ส่วนการรักษาอาการสายตาสั้นด้วยเทคโนโลยีเลสิกจะไม่สามารถใช้สิทธิ์บัตรทองได้นะคะ ยกเว้นกรณีแพทย์วินิจฉัยว่าสายตาสั้นมาก จนไม่สามารถแก้ไขด้วยการใส่แว่นตาเพียงอย่างเดียว จึงจะสามารถใช้สิทธิ์บัตรทองได้ค่ะ การรักษาโรคตาโดยเทคโนโลยีสมัยใหม่นั้นจำเป็นต้องได้รับการพิจารณาจากแพทย์ว่ามีความจำเป็นจริงๆก่อนนะคะ ถึงจะใช้สิทธิ์บัตรทองได้ค่ะ